เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับยูกิตแบบบาทนะครับผมมาอยู่ในเกม LOL Wild Rift นะครับซึ่งมีการ re-rank อัปเดต patch ใหม่นะครับผมแล้วก็มีแชมเปี้ยนใหม่อย่าง Akshan มาด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ไปดูแล้วกันว่ามาเล่นยังไงนะครับผมเป็นตำแหน่ง ADC นะครับผมแล้วก็ skill ค่อนข้างหลากหลายโหนได้ด้วยนะครับ สำหรับใครคนไหนนะครับที่อยากเติม WildCores ซื้อ skin หรือว่าซื้อแชมเปี้ยนตัวใหม่นะครับผมก็วันนี้เนี่ยให้เติมกับ Codashop คุ้มที่สุดนะครับเพราะว่าเขามีโปรโมชั่นร่วมกับ Shopee Pay นะครับผมเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่แอป Shopee นะครับจากนั้น search คำว่า Codashop มันจะมีโปรโมชั่นส่วนลด Codashop 50 บาท แต่เพื่อนๆต้องซื้อแค่ 1 สตางค์เท่านั้นนะครับผมก็ซื้อมานะครับจากนั้นเนี่ยเข้าไปที่เว็บของ Codashop นะครับแล้วก็เลือก WildCores ที่เราจะเติมนะครับผมแล้วก็ชำระผ่าน Shopee Pay นะครับผมก็เพียงเท่านี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถใช้โค้ดที่ซื้อมาจาก Shopee ได้แล้วนะครับผม 50 บาท แต่ซื้อแค่ 1 สตางค์นะครับก็กิจกรรมเนี่ยเริ่มแต่วันที่ 29 กรกฎาคมนี้ถึงวันที่ 4 สิงหาคมนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปรีบเติมกันด้วยนะครับมีสิทธิ์อยู่ 2,000 สิทธิ์เท่านั้นนะครับผม นี่มาแล้วนะครับ Akshan นะครับคือเขาบอกว่าเอาไปเล่นเลนกลางก็ได้นะครับผมแต่คือมันก็เป็น ADC นั่นแหละนะครับแต่เอาไปเล่นเลนกลางก็ได้นะครับผมหรือว่าเอาไปเลนข้างก็ได้นะครับเลน duo lane นะ ก็ มาดูแล้วกันนะครับนี่เป็นตัวแบบถือฉมวกหน่อยๆนะครับผม ซึ่ง patch ใหม่มันนี่หาห้องเร็วขึ้นมากนะครับ ถ้าวาเป็นยังไง ตัวใหม่ นี่ ยิงขึ้นฟ้า เท่เอาเรื่องนะครับผม ก็มี item ใหม่เยอะนะครับแล้วก็มีการ buff nerf แชมเปี้ยน หาห้องเร็วขึ้นนะครับ re-rank ไม่ต้องมีสอบแล้วด้วยนะครับผมก็ถือว่าน่าเล่นขึ้นเยอะมากๆนะครับทีนี้เนี่ย Akshan เนี่ยมันมีเทคนิคนะครับนั่นก็คือถ้าสมมติเรากดตีครั้งเดียวเนี่ยมันก็ยิง1นัดนะครับกดค้าง ยิง2นัดเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเวลากดตีฮีโร่อะไรพวกนี้เนี่ยกดค้างไว้โอเคปาท่าหนึ่งไปครับท่าหนึ่งนี่คือมันสามารถชิ่งไปด้านหลังได้ด้วยนะครับผม ส่วนท่าสามเป็นการโหนนะโหนสลิงนะครับ ซึ่งเวลาเราโหนนี่ก็ใครอยู่ใกล้ที่เราโหนเนี่ยก็จะยิงทำ damage นี่แบบนี้เห็นป่ะโอ้โหเขาเรียกว่าโหนไปยิงไป <laughs> เอาดิ แล้วก็ Akshan เนี่ยนะครับ passive มันเนี่ยถ้าสมมติเราโจมตีเขา3ครั้งเราได้เกาะด้วยนะ นี่กดจิ้มครั้งยิง2นัด ยิง2นัดจะตายครับผม <laughs> คือเราตีกดค้างไว้นะก็จะยิง2นัดนะครับอย่าลืมนะ นี่ชิงโอ้ยเฮ้ยผมแตกกันเนี่ย เอาดิ ผมนี่สร้างเกาะด้วยเห็นไหมเมื่อกี้นะครับนี่ passive มันนะครับผมโอ้โห ส่วนท่า2เนี่ยจะเป็นการล่องหนนะครับข้างๆกำแพง คือเราต้องเดินชิดกำแพงพวก objective ไว้นะครับผมเราจะล่องหนตลอดเวลาเลยนะครับ นี่แบบนี้นะครับผมนี่อย่างเท่ครับ Akshan นะครับ ซึ่งท่า2เนี่ยมันจะมี passive พิเศษด้วยนะครับนั่นก็คือถ้าสมมุติว่าใครฆ่าเพื่อนเราใช่ป่ะแล้วเราไปฆ่าคนนั้นคืนอ่ะเพื่อนเราเกิดทันทีด้วยนะครับผม อย่างโกง <laughs> มาเราเอาดิโอ้โหโดน stun โอเคผมได้ฆ่าครับ แล้วก็ลืมบอกครับถ้าโหนเนี่ยเวลาเราฆ่าฮีโร่ได้เนี่ย cooldown หายไปเลยนะครับผมก็คือไม่มี cooldown นั่นเองนะครับท่า3นะ ก็คือถ้าสมมติเราฆ่าฮีโร่ได้นี่บอกเลยว่าเพื่อนเราก็กลับมาเกิดใหม่ เราก็ไม่มี cooldown ท่า3นะครับนี่ ulti ล็อกหัวครับผมชาร์จแล้วยิง <laughs> คือเป็นการล็อกหัวแต่มันต้องชาร์จนะครับซึ่งถ้าสมมติว่าเราชาร์จครบเนี่ยมันจะยิงออกเป็น5นัดนะครับแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เอาเพื่อนมาบังกระสุนได้ด้วยนะแล้วก็เอาป้อมมาบังกระสุนได้นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องล็อกดีๆนะครับผม เนี่ยก็จะเป็น Akshan นะครับบอกเลยว่าโกง มันก็ไม่ได้โกงมากนะเพราะว่าตอนนี้มันเบานะครับนี่ เราโหนแล้วนี่เราก็โหนออกมานี่เห็นไหมเพราะว่าท่า3ไม่มี cooldown นะครับ คือผมว่ามันโกงตรง passive ท่า2ที่แบบ ชุบชีวิตเพื่อมาทันทีนั่นแหละนะครับผมถ้าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามฆ่าเพื่อนเราแล้วเราไปฆ่าคืนได้อย่างเงี้ยเพื่อนเราก็เกิดทันทีนะครับ อันนั้นแหละโกงนะครับแต่เอาจริงๆการทำ damage โดยรวมเนี่ย ผมว่ายังไม่แรงเท่า ADC ตัวอื่นนะครับผมตัวนี้นะฮะ มา ตีมังกรครับ เฮ้ยเอาไม่ละนี่โหนแล้วยิง แล้วเราสร้างเกาะเองด้วยเพราะว่ามี passive ไงแล้วเราก็ยิงค้างไว้โดนล็อกขานั่นน่ะเอาดิ เอาดิอ้าวเรียบร้อยครับผม ulti ล็อกตัวนี้เฉยเลย เนี่ยเห็นป่ะ คือเมื่อกี้นี่แบบเหมือนติด creep ติดป้อมอะไรพวกนี้นะครับมันก็เลยแบบ ต้องเล็งดีๆนะ ulti นะครับ โอ้ยี่ตายว่ะเฮ้ยนี่ผมได้ป้อมได้เลยเนี่ยไอ้จริงเนี่ย นี่ผมได้ฆ่าได้เลยนะ ผมล่องหนมาแล้วผมก็โหนสลิง ท่าหนึ่งเรียบร้อยอย่างเท่ๆครับผม <laughs> เขาเรียกว่าล่องหนมาแล้วก็โหนนะครับ ก็ นี่แหละฮะ แต่ตอนนี้นี่ยังไม่มีเพื่อนเราตายแบบเรายังไม่ได้ชุบชีวิตเพื่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวต้องรอไฟใหญ่ๆนะ เพราะว่าเวลาฝั่งตรงข้ามฆ่าเพื่อนเราอ่ะมันจะมีสัญลักษณ์บนหัวนะครับผม40วิเราก็ต้องรีบฆ่าให้ได้นะครับ ริปโฮโร่ตอนนี้ริปโฮโร่เกิดพร้อมมังกรเลยนะ patch ใหม่นะครับ ด้านล่างว่ะผมต้องไปกันด้านล่างอ่ะ คือผมยังติดนิสัยการสลับเลนอยู่นะเอาจริง ผมก็ไม่รู้ว่าใน Wild Rift เขาสลับเลนกันไหมนะครับ แต่บางทีก็เห็นเขาสลับกันนะ ต้องไปช่วยว่ะผมต้องไปช่วยว่ะ ผมต้องไปช่วยว่ะเพื่อนแต่ผมจะโหนเข้าไป โอ้โหเฮ้ยจะโถ่เอ้ยผมกดปุ่ม ulti แล้วมันทะลุนอก map ไปเอ้ยนี่ล็อกได้เนี่ยล็อกหัวครับผมโอเลน่า5 นัดป๊อก ไม่มีอะไรมากั้นไง ไม่มีป้อมมากั้นให้นะครับก็โดนเต็มๆละ5 นัดนะครับผมแรงมากนะ แต่เสียเวลาอย่างนึงมันคือมันต้องชาร์จนั่นแหละนะครับผม พอชาร์จเนี่ยเวลาไฟใหญ่ๆเนี่ยมันก็ อันตรายนะครับเพราะว่ามันเดินช้า มา มาสเตอร์ยีมาสเตอร์ยีเราโหนยิง โอ้โหมีฮิวเอาหรือยังไงครึ่งหลอดนั่นน่ะ <laughs> โอ้แต่ buff แดงเดินออกมาแล้วอะเพื่อนมันรีครับผมล่องหนครับผมติดกำแพง อารมณ์ประมาณเอลสูเลยนะ
Huh, nice place. Lot of things to swing from.
ซึ่งตอนนี้ใน rank นี่ก็รู้สึกว่าคนจะเกลียดตัวนี้กันเยอะนะครับเพราะว่าคนเล่นไม่เป็นกันเยอะนะก็แนะนำว่าเล่นธรรมดาก่อนนะครับผม เพราะว่าตัวนี้ก็ต้องอาศัยการ ความชำนาญในของ skill นะครับเพราะว่า ความยากนี่ระดับ3หลอดเลยนะของเกมที่แบบว่าเกมให้มานะครับนี่ก็คือยากสุดแล้วนะ โอ้โหเกือบตายครับ มันจะตายอยู่ผมล็อกหัวโอเลน่า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โหมาสเตอร์ยีบังโอเลน่าให้เฉย มาดิ โอ้ยโอ้โหไม่ได้ครับยาโสเราเข้าหลังจัดๆเลย ผมว่าอย่างนี้น่าจะได้เลนกลางเลยเนี่ยเพราะว่าฝั่งมันตาย3นะครับ เมื่อกี้ฟิโอล่าอยู่บนนะครับผม เนี่ยเวลาตีป้อมก็อย่าลืมนะครับ กดตีค้างไว้นะครับผมได้2นัดนะ
Nice place. Lot of things to
นี่เล่นต่อได้เนี่ยลิพอลล่อเลือดยังเยอะอยู่เลยเพื่อนเอาอีกสักป้อมไป โอ้โหไม่ได้แล้ว เกือบแตกครับ เซนหน้าเราเกือบแตก
You're in deep friend. That is Akshan's thing.
เดี๋ยวหน้าฝั่งเราอยู่ด้านบนเยอะนะครับ ผมยังไม่ได้กลับบ้านซื้อของเลยนะตอนนี้อย่างรวยเลยนะครับผม <laughs> รอได้ดาบขี้ทีเดียว
Always be a scoundrel.
เฮ้ยดูเหมือนว่า ด้านบนเยอะจัดๆครับผมปล่อยละอองหน่อยสิ โอ้โหโคตรเยอะมาดิ มาดิครับผม นั่นไงเมื่อกี้ผมกดอันติไปแล้วนะเสียดายครับ เนี่ยเห็นไหมครับฝั่งตรงข้ามมันจะมีสาระบนหัวนะครับผมถ้าผมฆ่าพวกนั้นได้เนี่ยเพื่อเราเกิดทันทีนะ แต่ผมยังฆ่าไม่ได้ว่ะ เกือบตายครับ เดี๋ยวต้องรอดูนะเวลาที่แบบว่าผมฆ่าได้เพื่อนเรามันจะกลับมาเกิดที่ฐานเลยนะครับผมโคตรโกงนะเพื่อนไม่ต้องรอ cooldown การเกิดเลยนะครับ
Predictable times. That is Akshan's thing.
นี่ได้ blue buff แล้วมันไม่เอา blue เลยนะป่าเราเนี่ย ผมก็เลยถือวิสาสะเอามาเลยนะครับผมได้ดาบคีมาแล้วโอ้อยากกลับบ้านซื้อของเลย ไม่งั้นยิงแรงแน่นอน เราล่องหนมาครับ
Death, I laugh at death.
เฮ้ยเอาแล้วไงมันเข้าจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมเอ้ยแพทติออนเข้าแล้วครับ ผมโหนเข้าไปเราท่าหนึ่งยิงเราล็อกอันตีแล้ว ป๊บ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 โอ้โหฟิโอล่ามาบังให้โอ้โห
I do not break
<laughs> เกือบไปนะ
bend them ever so slightly.
โอเคตอนนี้ บาลอนไหมเพื่อน แต่ผมก็อยากนี่นะกลับบ้านซื้อดาบคีนะครับผมไม่งั้นจะได้ยิงแรงๆนะ แต่อย่างที่เห็นแล้วครับว่า Akshan มัน ทำ damage ช้านะครับผมเพราะว่าเวลายิงอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบ ชาร์จหน่อยๆอะนะครับ การยิงปกติทั่วไปก็ ADC ตัวอื่นเร็วกว่าเยอะนะครับผมถ้าแบบเทียบกับลูเซียนอย่างเงี้ย ลูเซียนทำ damage ได้ถี่กว่าเยอะมากนะครับ ตีป้อมเลยเพื่อนโอเค กลับบ้านก่อนนะครับซื้อของก่อนเถอะรวยจะจัดเลยตอนนี้นะครับผม มาครับเพื่อนเราตีบาลอนครับผม เมื่อกี้มันยิง missile มานะครับ โอเคได้บาลอนมันอยู่กลางกันเยอะครับผม จังหวะนี้โอ้โห แพติออนแฟดแล้วผมโหนไปดักหน้ามันมาสเตอร์ยีโอ้โหมาสเตอร์ดีแฟดครับ เอาเพื่อนเราแฟดตามผมขอ โอ้โหยังไงวะนั่นอ่ะโอ้โหยาสุโอะเข้าไปแล้ว ผมก็ ไล่ยิง ulti ปุ๊บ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  โอเคเฮ้ยนี่ผมชุบชีวิตยาสุโอะมานี่หว่าเห็นป่ะ <laughs> แต่ผมไม่ได้ kill นะเอ้า assist ก็ได้เหรออย่างนี้ อ๋อคือ assist เราแค่ได้ assist เพื่อเราก็เกิดเลยนะครับผมเมื่อกี้เห็นไหมยาสุโอะมันตายไปแล้วนะครับแล้วมันก็เกิดมาใหม่เลยทันทีนะครับผม คือตอนแรกเนี่ยผมอ่านมาผมนึกว่า ผมต้องฆ่าเท่านั้นนะครับนี่ผมได้ assist เพื่อนก็เกิดแล้วเหรอ โคตรโกงเลยวะ
Stand tall, sentinel business, super important.
โอเคขึ้นบ้านได้ไหมเนี่ย ขึ้นบ้านไม่ได้นะครับ อันนี้ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าผมแค่ได้ assist ผมก็ ชุบเพื่อนได้แล้วนะครับผม เพราะว่าเมื่อกี้นี้เราก็ไม่ได้ kill ใครเลยนะ
Have you no shame?
มาตีมังกรเพื่อน ดูเหมือนว่าโอเลน่ามันจะมานะ ตรงกลาง
This place,
ขอตีปูก่อนได้ไหม
swing from.
ตรงกลางเยอะมากเลยครับฝั่งตรงข้ามเอาไม่ได้ไหมเนี่ยแพตติออนโดดไปแล้ว <laughs> ผมล่องหนก่อน
Up on myself.
แล้วเอ้ยโอ้โหมาสเตอร์ยีฆ่าแพตติออนว่ะผมต้องฆ่ามาสเตอร์ยีให้ได้ มาสเตอร์ยีตายแพตติออนเกิดเลย <laughs> เห็นแบบบน map แพตติออนเกิดแล้วนะครับผม แต่ผมไม่ได้ฆ่านะผมได้แค่ assist นะครับ ดูเหมือนว่าเกมนี้นี่ ตอนแรกนึกว่าชิวๆนะครับผม ฝั่งมันก็กันบ้านแน่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
I do not break rules, I bend them,
ละออง อ๋อมันปักหวาดตรงบูครับ ผมนี่ผมล่องหนเนียนๆมีใครมากันบ้านล่างไหม
ever so slightly.
ไม่มีนะผมแมปมันมืดหมดเลยครับ โอ้จริงอยู่ล่างโอเลน่ามาล่างนะครับเมื่อกี้ผมเห็นละ มาจะอยู่ตรงกลาง
The world won't save
เฮ้ยผมโหนหนี <laughs> แสดงว่าล่างสี่นะครับแบบนี้นะครับ ผมเห็นแล้วบนแมปล่างสี่มาจะยีกลางหนึ่ง แบบนี้ผมก็ อ้อมไปเล่นเลนอ้าวเพื่อนเราโดดแล้วนะนั่นน่ะตรงกลางเห็นป่ะ โอ้โหดีนะเมื่อกี้ผมมีโหนนะครับไม่งั้นผมแตกแน่เลยครับ ผมล็อกหัวแล้วครับผมล็อกหัว ulti ปุ๊บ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 แตก <laughs> ได้ godlike มานะครับผมก่อนจบเกม ก็นี่แหละเป็น Akshan นะครับผม ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ทำ damage ได้ช้านะเอาตรงๆแต่ เหมือนกับเป็นข้อดีผมว่าเอาไปเลนกลางน่าจะโอเคกว่าเอามาเล่นเป็น ADC นะครับเพราะว่ามันมีการชุบเพื่อน ได้แค่ assist ก็ชุบได้แล้วนะครับผม ก็เอาไปเล่นเลนกลางน่าจะเล่นง่ายกว่านะเพราะว่ามันโหนอะไรได้มันเคลื่อนที่เร็วง่ายครับมัน gank ง่ายนะ ก็ ทำ damage เป็นนิดเดียวเลยครับฝั่งเรามีทีโม่ด้วยวันนี้ผมเพิ่งรู้ <laughs> ยังไงก็เจอกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ